เวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกดังอวดโมเมนต์ที่รอคอยในชีวิตวันพ่อปีแรก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกดัง ได้เผยโฉมหน้าทายาทครั้งแรกหลังภรรยาคลอดลูกสาวน้องวิรินโดยงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณพ่อ ก็เห่อลูกสาวแบบหนักมากซึ่งเป็นโมเมนต์ที่พระเอกหนุ่มรอคอยในชีวิตจริงมานาน และก่อนหน้านี้น้องวิรินลูกสาวคนเดียวเวียร์ ศุกลวัฒน์เจอคุณปู่วีระเป็นครั้งแรก โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าครอบครัวตัววอ วีระเวียวิกกี้และวิริน at where สิบเก้า at wiki explorer at wilin vw สิบเก้า และล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์หรือพระเอกดังนั้นก็ได้อวดโมเมนต์ที่รอคอยในชีวิตกับลูกสาว เนื่องในวันพ่อปีแรกโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่ากระผมนายศุกลวัฒน์คณารสมีความสุขใจปลื้มใจ และรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีวันพ่อเป็นของตัวเองเป็นปีแรกครับขอขอบคุณคุณแม่ at wiki explorer และลูกสาว at wilin vw สิบเก้า สำหรับทุกอย่างที่ให้พ่อมาโดยตลอด ความรักความหวังดีกำลังใจแรงสนับสนุนรวมถึงของขวัญที่น่ารักมากๆในวันพ่อปีนี้ด้วยนะครับ Love you We are family forever ลงวันที่ ห้า ธันวาคม หกหก